เป็นการทดสอบครับ หลังจากลองเชื่อมดูแล้วก็โอเคเลยนะครับ ติดแน่นมาก นิกเกิลนี่ขาดติดเลยนะครับ เราสามารถเชื่อมแผ่นหนาหนาได้โดยการกดแช่ให้นานขึ้นนะครับ เพราะว่าแตะปล่อยเลยนี่ แตะปล่อยเลยนี่ยัง เกือบทะลุเลยอ่ะ กระแสเขาดีมากเลยนะครับสำหรับ หม้อแปลง ไมโครเวฟนำมา ดี ไอ วาย ครับ สนใจอยากผลิต ใช้เองนะครับ สอบถามข้อมูลได้นะครับ ว่าใช้อะไรบ้าง วงจรต่อยังไงครับ อันนี้เราทำใช้เองนะครับ ขอบคุณที่รับชม